ฮัลโหล guys สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้ก็ช่องของผมนะครับ ตอนนี้ได้ สามร้อย sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จริงๆมันก็ได้ สามร้อย sub มานานแล้วแหละ แต่ว่า ผมเพิ่งได้มีเวลามาอัด คิว แอนด์ เอ นะครับผม ก็ในฐานะที่แบบว่าช่องกูเนี่ยแบบ ขึ้นร้อย sub ปุ๊บกูอัด คิว แอนด์ เอ อัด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 ตลอดนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมา ถาม คิว แอนด์ เอ ได้นะครับ ไม่ว่าจะถามเรื่องอะไรก็ตามอย่างเช่นแบบขี้ทางไหนครับ กินข้าวกับอะไร เอ่อโดนอัดถั่วดำไม่ไม่ใช่ สามารถถามได้หมดเลยนะ เออเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ ผมจะเอา คิว แอนด์ เอ เก่าที่ผมไม่ได้ตอบในตอน สองร้อย sub มาด้วยนะ หวังว่าทุกคนจะมาถามกันได้นะครับ แล้วก็สามารถถามใต้คลิปนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ไปถามในโพสต์ในชุมชนของผมนะครับ